ที่เพิ่นบ่ลืม หรือสิเปรียบดังไม้ลำเล็กแต่ไหลลำถ้ามารวมน้ำกันหมู่เต็งบ่ห่างไกล มีนิทานเก่าไว้เข้าหลังแต่ปางก่อนมีนิทานโยกจอนแสดงเรื่องเหตุแท้ผล ยังมีนกกระจอกน้อยพันหนึ่งไปหากินบินไปตามสาขาป่าพนองแนวไม้ เลยเราไปติดบ่วงนายพันห่างคือติดดางอยู่กลาง ทอง เจ้ากะเวินคอยกะเวินบินขึ้นว่าซอยกัน ในกะละครั้งนั้นตาทายกะเลยปิว นกก็เลยบินตายก็บ่สามัคคีไว้ กลุ่มที่สองไปติดบ่วงนายพานตายเพียงตลอดก็พอนกหมู่นั้นความเว้าบ่ถือกัน เหตุมันเป็นจังสั้นกะเพราะขาดสามัคคี ถือตาดีไผมั่นเลยถูกได้พันขา อุปมาเหมือนทานสัทธโยมผู้ฟังเทศสามัคคีขาดแล้ว สิดีได้ บ่แน่จังไหน เอ นอ มาบัดนี้อาตมาจังได้พรรณนาเรื่องอานิสงส์ศีลห้ามีลาคาล้นคาโยมสัตตาออกเจ้าฟังแล้วไอ้อำเภอ ถึงสิทุกข์จากให้ใจตั้งต่อศีลพาละผลจะนำสู่สักไปห่างไกลไล่ เวลาเป็นดังนายพันเนื้อเดินไทยเก่าก่อนไปเที่ยวหาเสือเดือมาไว้ตาใส่ง่ายจักเบาบาดหายพิษลีก็พันพอไปองค์ฤาษีอยู่ป่าไผ่พนมไม้ ท่านจึงย่อมือไหวทรงคำบุเดอเดชขอให้ทรงเทศนามนกาแกนยาม เสกเสผงซ้ำเสื้อให้สารป่ามาโหมาวังเสียเอาของฟ้านนั้นหาคอนติ่มแย่ องค์ฤาษีไล่แก่ว่าจะบอกสั่งยากอีหยัง ขันอยากรวยออกเจ้าให้ใจตั้งนั้นต่อศีล พานได้ยินฤาษีตามใจบานนาแสนขันอาสาดอกใดแสดงให้ต่อพ ละข้อหนึ่งนั้นเรียกว่าปานา สา เที่ยวมีชีวิตบ่อยผ่านไปขา โอ้ยก็เลยว่าข้าน้อยรับบ่ได้เพราะแก้วแก่หาป่าทั้งกวางฟ้านเที่ยวยิ่งบ่มีเวลาองค์เป็นเจ้าสอนไปข้อไม่ข้อที่สองอทินนาบ่ให้ลักลอบได้รักษาไว้ก็ยอมเยี่ยม ในข้อนี้ผ่านกะเราย่อมือ หลังไก่ของตกนั่นเหียทางเก็บได้ ตั้งแต่ไปพันพอเงินทองของมาหากว่าพ่อลักได้ ใจ นั้นบ่แน่นอน พระฤาษีจึงจ้องไปใส่สิกขาสามคือว่าตัวกาเมว่าจังไหน ละพันเนื้อ สินข้อนี้บ่ให้ไปหาเล่นเมียหลวงของทานส่วนมาเมียของโตสินบ่ขาดแท้แท้เสียวได้แน่บ่ยอม ในข้อนี้พ่อสิรักษาองค์นั้นเมียโตกะมีอยู่บ่หวังไปเล่นโซ่ เมียสอนเพิ่นผู้ใด ข้อที่ได้เรียกว่าตัวอุตสาบ่ให้ตัวพังยัวหลอกลวงหลายลิ้นนาสินข้อนี้ผ่านกะเราย่อมือ ลังใจของดีสิหลอกลวงเอาจนได้ ต่อไปถึงก่อนสุราไม่ห้ามเดือมทั้งมีไรละเว ทั้งเนื้อกะวเอา ตกลงใจสินหารักษาเตกาเม เพราะว่าเมียโตมีติที่ใจจำไปวันหนึ่งไปรักดันเศรษฐีหลวงเงินหมื่น เมียเศรษฐีนั่นตื่นขึ้นคณิงหูห้องกลาง เมียเศรษฐีเรียกร้องเข้าไปมองแต่งท้องมาอยากลองเสียมรถดันแห่งกรรมมาคุ้นแทนพานก็เลยว่าข้าน้อยรับบ่ได้เพราะเกี่ยวแก่รักษาศีลละดื้อสีบอกศีลตัวเดียวพอดีรักษาไว้ก็ยอมดี เขาถือว่าเป็นผู้ร้ายขโมยลักเอาของเขาก็เลยจับขังใส่ตารางตรง ไว้ บรรลุได้เศรษฐีหวังมาหอดว่ามีโจรลักดันคืนนี้เที่ยงจริง เศรษฐีบ่ได้ยิ่งตรงไปสู่ร่องผาก่อนว่าจับใส่โจรศิลาของคืนนี้ พานได้ไขคดีขอตอนเดินไปลักลอบเมีย เศรษฐีชอบขอให้ขอซ่อนห่วมเกียง ข้าน้อยเลยบ่เตือนสินสิทธาตัวกาเม เพิ่นก็เลยจับขังใส่ตะลังกงไว้ เศรษฐีได้ฟังเสียงพระ นั้นบอกกล่าวเห็นว่าเป็นผู้รู้ใจ ตั้งต่อศีล เศรษฐีเลยพระราชทานวัตถุการมากล้นเงินนั้นมาสี่แสน ต่อจากนั้นท่านบ่ทุกข์ยากแค้นก็เป็นอานิสงส์รักษาสิ่งกาเม สิ่งเดียวกะพาได้ ขันรักษาทั้งหาเทปานายังอีกสี่โลดสิเป็นเศรษฐี แต่ผู้เดียวนั้นขอนี้ก็พอแล้วนอกกะโย โยมฟังธรรมในนี้เป็นคติเตือนใจ รักษาไว้ สา แน่ทั้งโยมพ่อและโยมแม่รักษาไว้หากขอสิดีดนกว่ากับนา มาบัดนี้อาตมาสิได้แถมก้อนให้ใจโยสิทธิเดชเจตนาได้มาแล้วสิแถมให้มาทรงพร แนวที่เราตีต้อนกตัญญูแต่งตอบสิย่อพรมอบให้กะโยมได้โคสุคนละสาธุ โยมมาปฏิบัติธรรมเมื่อนี้ถวายแก่หลวงพ่อ ผู้เป็นมรณะเมียนตายแล้วตั้งแต่นั้น ขอผลท่านส่วนนี้นำสีส่งผลโลกให้บรรได้รอดพ้นทุกสิ่งสารพัดโยมสิปรารถนาแนวใดดังใจของเจ้า แม่นสิปรารถนาเอาเขาเฮือนซ่านบ้านซองทั้งเงินทองขอให้น้องลังเขาเข้าดีผู้โสคนละความจนในลังนี้ ความมั่งมีลังเขา เงินในเต็มกระเป๋าดังตัวเจ้าจิตอานบุญกุศลผลทานที่ได้ทานมีดีอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวัง สัพพกาลังให้ยังเต็มดีจุก เก่า ท่านละน้อเมื่อนี้เมื่ออื่นเศร้าให้ไหลเข้าลังโหมาแม่นสิปรารถนาอยากล้มถึงพังนิรพานด้วยกุศลผลทานที่ได้ทานวันนี้ ขอจงมีวันเจียงเพียงพระจันทร์เมื่อเสียเสียรัศ ใหญ่คงคนไม่คนหุ่มแห่น้ำมาด้วยยถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเฮลังมาเต็มอันลา อันมาจนพระท่านกวางสมุทโธทางใหญ่มีน้ำไหลหลังเขาห่มเท่าอังมา เม่นที่ใหญ่ตอกฟ้าให้เนตอังคือตะเล เอวะเมวะอิโตทินังเมดังท่านของเจ้า ขอให้เงินไหลมา เข้าร่วมกันปันใหญ่ใหญ่ ท่านจะได้เม่นสินิดแม่นสิน้อยผสมน้อยให้ใหญ่หลวง เปรียบเสมือนแม่น้ำใหญ่กว้างอาศัยหมู่ลำธารในมานานในอังเต็มไป ได้ ขอให้ตัดตาไตจงมีบุญโดยดังเอสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัตมิตโตให้โตมาสมเม ทางของแพงเงินแก้วแนวใดให้สมปราดขอให้สมมาตมงมาโนเจ้าโกโสอันมาจันโท ปนรัสโสยถาวันวันเปรียบดังพระจันทร์เพ็ญ คอยเห็นเป็นดวงดังพระจันทร์เพ็ญแจ้ง คอยแสงสีเหลืองยามพระจันทร์นั้นใส สอง คือดังท้องแผ่งปันวันเจ้าให้สองเอา อย่าได้มีปวดเป้าเป็นไว้กี่ปะแห้งคอยเต็งตุ้มใสอย่าเหี่ยวยานลงใด ชนะไว้ถึงแล้วแนวใดคือ เก่าอย่ามีทางเราเศร้าผิวเจ้าให้ดังคำมามีวนะเลิศล้ำประจำทานตะวังการด้วยกุศลผลทานที่ได้ทานไป แล้ว ขอจงเป็นสะพานแก้ว สะพานท่องเที่ยวไต ให้บนทางโยมนั้นได้ นั้นเมื่อคืน โสสาวา งดี